ถึงกำลังพลด้วยนะคะ ผู้ร่วมงานทุกท่านนะคะ เข้าแถวในพิธี
ยาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช พระบารมีแห่งพระบรมมหากษัตริย์เกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง
กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ณ วัดป่าบ้านอ้อมแก้วตำบล
อรอดอมาคนหนึ่ง
เทศบาลตำบลบ้าน โรงเรียนหนองหานโรงเรียนบ้านเชียงวิ
ประธานในพิธีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา 12 สิงหาคม
เทศบาลตำบลบ้านเชียงศูนย์เพาะชำกล้าไม้ โรงเรียนบ้านเชียงวิทยา บัตรกล่าวให้ว่าและกล่าวเปิด การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนาง เชิญท่าน
นะคะ นี่ถือได้ว่าเป็นสัญญาณนะคะ ใช่ค่ะสร้างสีสันนะคะ ค่ะ ค่ะ รักษานั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ ได้ทราบกันเมื่อสักครู่นี้ว่า
มาใครรู้สึกไม่สบายเจ็บป่วยก็เรียนเชิญตรงนั้นได้นะครับ
จากทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเชียง ผู้นำหมู่บ้านนะคะ ปลูกเสร็จแล้วที่สำคัญอย่าลืมดูแลนะคะและนี่คือสิ่งที่สำคัญ การส่งเสริมนะคะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะบนพื้นที่ป่าไม้แห่งนี้กันด้วยนะคะ เกี่ยวกับพิธีที่เราปลูกในวันนี้ค่ะ
และในโอกาสนี้ครับขออนุญาต